เสลียงหลวงปู่ในครั้งนี้ในประวัติศาสตร์ชีวิต เอากราบ กราบ กราบอ่ะประจำที่เลย
ครับก็เตรียมตัวพร้อมกันนะคุณโยม รอสักครู่เจ้าหน้าที่นะ เตรียมด้านบน นะครับผม แล้วก็ เจ้าคณะจังหวัดนะครับ หลวงพ่อพระวชิรศาสนคุณนะครับ สองรูป นอกนั้นก็จะเป็นพระที่จะเดินตามนะครับ ขอพระสงฆ์อยู่ข้างๆเสลี่ยงนะครับทั้งสองข้างนะครับผม นิมนต์ท่าน
ตัสสะ ภะ คะ วะ อะ ระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัส สะ ภะ คะ วะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาย ตา นา นิ รูปาย ตา นังเจวหังสัทธา ยา ตา นังเจวหาเจวหา ยาตา นา ยา ตา นา นิ คันธา ยา ตา นัง อา นังกายโย อายา ยา ตา นัง อายาตา นา นิ จักวา ยาตา นังกายโย นิโส ตา ยาตา นัง กายา ตา นา ยา ตา นังกา โย กา ยา ยา ตา นัง อายา ตา นา นิ เจวหา ยาตา นังกา โย กาย ย ตา
กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์เข้านั่งที่เก้าอี้ครับผม
นา
กองหน่วยการเปิดได้เลยนะคุณโยมนะมากราบหลวงปู่ใกล้ๆ ที่ด้านกิจการทานนะเพราะฉะนั้น ที่กองหน่วยการผ้าไตรขอเจริญพรเชิญนะให้คณะสัตยาญาติโยมได้นำมากราบตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป สำหรับพรุ่งนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเท่านั้นเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาในวันนี้ ก็ขอให้ ได้บูชาผ้าไตรนะคุณโยม ที่ยังไม่ได้วางผ้าไตรสำหรับวันนี้ก็ เปิดโอกาสให้คณะสัตยาญาติโยมได้ทุก
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มหาเถ
เร
เร
ปมาเด นะ นาวารตะเยหกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต มหาเท เรปมาเดนะ นาวารตะเยหกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเท เรปมาเดนะ นาวารตะเยหกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต เอาดอกไม้ไปวางครับผม ครับผมมองกราบครับผม ขมามะพันเต กราบพร้อมกันสามครั้งครับกราบ กราบ กราบ ครับพิธีขอขมาก็สำเร็จเสร็จสิ้นครับน้อมกราบครูบาอาจารย์ได้ญาติโยมทุกท่านเลยนะชุดทั้งชุดขาวด้วยนะคุณโยมเนอะ ชุดขาวนะทุกท่านได้เลย เออวางดอกไม้กับผ้านะไม้จันวางที่นี่นะแทนนะคุณโยมนะ กรรมการของเราช่วยนะ